หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
พี่เบส พี่เบสมาดูอะไรนี่
ฮะ
เบลมาดูอะไรนี่เบล
วิ่งหอมมากเลย มันห่วงลูกอ่ะ
โอ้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 ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ทำอะไรนะ
อืมอย่าเพิ่งแตะอย่าเพิ่งจับตัวตัวเล็กนะ
ผมกัดเอา
เดี๋ยวมันกัดเอาเพราะว่าแมวเพิ่งคลอดอะมันจะห่วงลูก
บางบางทีถ้าเห็นลูกมันอันตรายเกินไปนะบอกเลยมันจะกินลูกแมวเข้าไป
ฮะ กินลูกแมวเหรอ
เออ
จริงปะเพราะอะไรอะครับ
จริง เพราะว่ามันกลัวแบบจะมีใครไปทำร้ายมัน
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามันระแวงไง มันระแวงแล้วมันก็กลัวจนเกินเหตุใช่ไหม
ใช่
มันกัดลูกเลยเหรอมันกินลูกเลย
มันจะมันกินลูกเข้าไป
เฮ้ยไปแล้วไม่กลัวละ เพราะว่ามันจำพี่เบสได้ โหเป็นยังไงพี่เบสอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งอุ้มนะ เอานิ้วแตะๆพอ
ทำไมท้องมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
ท้องมีอะไรอ่ะ
อ๋อ ท้องมันสะดือสะดือสายสะดือยังอยู่เลย แม่มันมาแล้ว ปล่อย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 ดูสิ แม่เขาจะทำอะไร อ๋อ แม่เขามาหาพี่เบส อ๋อ โห วันนี้มีมีคนมาดูลูกของโบนัสเต็มเลย โบนัสคลอดลูกแล้ว อืม โบนัส โบนัสลงไปให้ลูกกินนมหน่อยสิ ไปลงไปลูก พี่เบสอุ้มลงไป
แต่ความจริงแล้วมันต้องแบบแยกแม่กับลูกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแม่มันอาจจะกินลูกได้
ต้องแยกกันเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
เอ้า พี่เบสครับ แล้วถ้าเราแยกแมวแม่กับลูกอะแล้วมันมันจะกินนมยังไงอะเออ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
งั้นลูกแมวก็หิวนมสิเนี่ยนะมันจะกินนมแล้ว อุ้ยกินนมกินนมอ่ะเมียนอนลูกเมียนอนเมียนอนให้ลูกกินนม
ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีว่าจะต้องทำยังไงให้แบบแม่แมวไม่กินลูกเอ้ย แม่แมวไม่กินลูก เพราะผมเคยเห็นดูหลายคลิปแล้วแม่แมวมันจะกินลูกอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่กินนมแล้วครับทุกคน อืม โบนัสให้ลูกกินนมก่อนให้ลูกกินนมก่อนลูกให้ลูกกินนมก่อน
คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะโหวตชื่อกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆมา คอมเมนต์นะครับว่าชื่ออะไร
อ๋อ เราจะเปิดโหวตใช่ไหมว่าชื่ออะไรตั้งตั้งลูกให้โบนัสใช่ไหมตั้งชื่อ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อลูกโบนัส ตอนนี้ลูกโบนัสกินนมแล้ว
เพราะอะไร
แต่แต่เราต้องต้องดูก่อนสิว่าตัวเนี้ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ใช่ไหมเพื่อนๆจะได้ตั้งชื่อได้ถูกต้อง
ใช่เดี๋ยวเราต้องรอไปสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเรารออีกสักสัปดาห์หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตให้ตั้งชื่อดีกว่า นี่ตอนนี้นะครับคลอดลูกแล้วเป็นแมวสีดำด้วยพี่เบส พี่เบสรู้ไหมแมวคลอดลูกตัวเดียวอ่ะเขาบอกว่าจะมีโชคดีด้วยนะ เพราะว่าปกติอ่ะแมวจะคลอดลูกสองตัวหรือไม่ก็สามสี่ตัวเลยแต่ว่าบ้านเราอ่ะออกมาแค่ตัวเดียวเองพี่เบส ใช่ โหกินนมอยู่กินนมอยู่โบนัสอย่าเพิ่งไปให้ลูกกินนมก่อนสิโบนัส โบนัสอยู่ตรงนี้ก่อนให้ลูกกินนมก่อน กินนมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง กินนมแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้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 กินนมก่อนกินนมกินนมให้ลูกกินนมก่อน เออเลียก่อนเลีย
โอ้ยเยี่ยมผม
อ่ะลูบหัวหน่อยพี่เบสลูบหัวตัวใหญ่หน่อยเขาจะได้ไม่ลุกไป ตอนนี้ลูกกำลังกินนมอยู่ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูห้าเหตุผลที่แม่แมวกินลูกตัวเองกันครับข้อที่หนึ่งลูกแมวตัวนั้นอาจจะไม่แข็งแรง แม่แมวอ่ะอาจจะมีสัญชาตญาณนะมองดูแล้วลูกตัวเนี้ยอาจจะตายแน่เลยหรือลูกตัวเนี้ยเป็นโรคแม่แมวก็เลยกัดแล้วแม่แมวก็ทำร้ายจนตายหรือบางครั้งแม่แมวก็กินลูกตัวเองด้วย ข้อที่สองนะครับพี่เบสความเครียดไง เครียดว่ามีคนนู้นคนนี้ไปจับหรือว่าไปยุ่งกับลูกแมวมากจนเกินไปแม่แมวก็เลยแบบกัดซะเลยกัดลูกจนตายเลยดังนั้นเราอย่าไปจับเยอะอย่าไปลูบอย่าไปค้ำปล่อยลองดูก่อนลองดูค่อยๆดูว่าแม่แมวเครียดไหมแล้วค่อยไปเล่น ต่อมาข้อที่สามข้อนี้ก็คล้ายๆกันพี่เบส รู้ไหมแม่แมวอะจำกลิ่น แม่แมวดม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 ที่ลูกตัวเองอ้าว ถ้ามีคนไปจับลูกเยอะอะแม่แมวก็จำกลิ่นไม่ได้เลยอะ จะพอไปดมลูกแมวนะมันเป็นกลิ่นมนุษย์น่ะเป็นกลิ่นคนน่ะแม่แมวก็จำไม่ได้เอ้ย นี่มันลูกใครเนี่ยนี่มันคนหรือเปล่า <laughs> ก็เลยกัดลูกแมวตัวเองเลยเห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดมีลูกแมวก็อย่าเพิ่งไปจับเยอะ คอยดูคอยสังเกตว่าพฤติกรรมของแม่แมวเป็นแบบไหน ข้อที่สี่นะครับแม่แมวอ่ะไม่มีสัญชาตญาณความเป็นแม่ ไม่เคยเป็นแม่มาก่อนอาจจะเป็นแบบแม่ท้องครั้งแรกเลยหรือแบบ เป็นนิสัยของแมวตัวนั้นน่ะแม่แมวที่แบบ เลี้ยงลูกไม่เป็นบางครั้ง ก็จะกัดลูกตัวเองแล้วก็ทำร้ายจนตาย ส่วนข้อสุดท้ายนะครับเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ แม่แมวอ่ะไม่ได้กัดลูกตัวเองหรอก แต่แม่แมวคาบ ชอบคาบไปคาบมาคาบขึ้นบันไดหรือว่าคาบและกระโดดอ่ะ บางครั้งอ่ะตอนที่คาบตรงคอของลูกแมวอ่ะอาจจะเกิดแผลตรงคอไงคาบแรงไปหน่อยแม่แมวคาบไม่เก่งคาบแรงหรือคาบและกระโดดก็อาจจะเป็นแผลที่คอของเจ้าตัวเล็กแล้วแมวก็ตายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทั้งหมดเนี้ยก็เป็นแค่ส่วนน้อย ส่วนน้อยจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วแมวจะเลี้ยงลูกเป็น เลี้ยงลูกเก่งและไม่กินลูกตัวเองหรอก มีแค่ส่วนน้อย โอเค แล้วนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของแม่แมวกินลูกตัวเอง พี่เบสจำไว้นะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย